กระบวนการค้นหมี่เส้นไหม การค้นหมี่เส้นไหมเป็นการจัดเรียงเส้นไหมให้ได้ตามจำนวนเส้นที่ต้องการ เป็นการจัดเตรียมเส้นไหมเพื่อใช้เป็นเส้นไหมพุ่ง รายละเอียดการค้นหมี่เส้นไหม มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เตรียมอุปกรณ์สำหรับการค้นหมี่ ได้แก่ โฮงค้นหมี่ สอง เตรียมเส้นไหมใส่ในโบก จำนวนหนึ่งโบก สาม พาดเส้นไหม นำเส้นไหมจากโบก วางบนโฮงค้นหมี่ สี่ มัดเส้นไหมเข้ากับอุปกรณ์ที่เรียกว่าโฮงค้นหมี่ใช้มือขวาหมุนโฮงค้นหมี่ไปเรื่อยๆ มือซ้ายจับเส้นไหม เพื่อขยายลำหมี่จนครบจำนวนลำที่ต้องการ ถ้าใช้ ยี่สิบห้า ลำ จะค้นหมี่ ยี่สิบสอง ขีน จะได้ผ้าถุงหนึ่งผืน